ยังนอนนี่ เอาคนดีขอเสียงหน่อยได้ไหม
เป็นไดเป็นได
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้
อันนี้เสียงยังแค่นี้ดูท่าเต้น
เหลือเต้นเหลือเต้น
ขอเชิญชวนลุกขึ้นมาเร็วไว้เอ้าขอเชิญชวนลุกขึ้นมาเร็วไว้เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเต็ม10เอาไปเลย12คะแนน
ปาด
ทะลุเพดานไปเลย
อยากเขายายเป็นมาเอ้ามันอยากไปซอยที่พอพัฒนา
โซโลซัมบาลู โซโลมาชิกาเอ้าโอ้ยินจา มวลมารผจญขอให้พ่ายพ้นไปไกลแสนไกล ความชั่วทั้งหลาย นั้นมอดไปไปชั่วกาล
กิจกรรมรอบกองไฟณบัดนี้
อ้าวทุกคนก้าวเท้าซ้ายออกมาขึ้นก้าวลูกฟู ฟู ฟู
ประสานจิตคุณธรรมนำประสงค์
ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆ
โอ้ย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 
มอบผู้สละให้ท่านประธานครับ คนที่ เชิญพวงมาลัยโค้งท่านประธานออกรำวง อยุธยาแต่ตอนนี้ยัง เป็นอันดอกของพี่น้อง คนไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า โลกมาส่งลงนา ชาวไทยทุกคนหัวใจเรา ข้าศึกพม่าและนานมอดไป มา
ร้องเพลงลำทำอะไรลำเฮฮาพี่นาวประตูสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา ณ จริงเปล่าสาวผสมสมดาบสมสมผสมพี่ลงอยู่ตาโลกโชคเมืองลาทุกคนละประจากฝากไม่ดีลำวงวันนี้สุขสีรื่นเริงเอ้าถึงฟ้าถึงฟ้าถึงฟ้าแล้วมาสุขใจไม่ใครลื่นเริงรักที่ลมยัง อ้าวหมดรอบ นะ3 4 5
ตบให้ดังกว่านี้
1 2 3 4 5
ขอใหม่อีก5 ที
1 2 3 4 5
แล้วลุกขึ้นแบบมีสไตล์
1 2 3 4 5
กระโดดไปทางซ้าย
1 2 3 4 5
ลุกขึ้นลุกขึ้น เอ้า ไป ระวังไว้ในผู้บ่าวเจ้าผู้สิผู้บ่าว มาแสดงข้างหน้าลูก
มีคนตัดไม้ชื่อมาแตว มีเพื่อนชื่อจุ๊มเอง มาแตวเป็นคนไม่โลภมาก และเป็นคนฉลาด แต่ในบางครั้งเขาก็ชอบร้องไห้ บางครั้งเขาก็ชอบดีใจอยู่คนเดียว ดังนั้นเขาควรไปพบหมอ เราได้เข้าป่าไปตัดไม้ตามปกติ
ต้นไม้เริ่มปวดแขนแล้ว ดีโพดโพบักโม่บักแตงให้เขาด้วยโปรยให้เขาด้วยดีโพดโพบักโม่บักแตง กล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวนฮะกล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวนฮะกล้วยกวนอร่อยอร่อยฮะกล้วยกวนอร่อยอร่อยฮะเอาใส่เกลือนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยกวนกล้วยกวนฮะกล้วยกวนอ่ะกล้วยกวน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 นั่งลงไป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 
จับมือกันไว้เอ้าจับมือกันไว้เอาไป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 
ถึกฉัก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 น้ำตาตาหัวสิง
จับผู้หญิง
มาทรมาน
เอาจับผู้ชาย
มาทรยศ
เอาจับแม่มด
มาดึงสะดือ
มากิ้งกือ
มาทำก๋วยเตี๋ยว
จับแมวเหมียว
มาเต้นระบำ
จับแมวดำกระเป๋ายิงฉุบ
คนแพ้ยืนขึ้นแล้วคนแพ้ยืนขึ้นคนแพ้ยืนขึ้นคนแพ้ยืนขึ้น คนแพ้จับไม้กวน สองข้างสองข้างย่อลงไป ย่อลงอีก ADB นะ ADB นะกวนนะอร่อยให้อร่อยเฮ้ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะอร่อยให้อร่อยกล้วยกวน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 ฮะกล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวนอ่ะกล้วยกวนนะอร่อยให้อร่อยนะใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยกวนกล้วยกวนถือสากหอย เอ้าหมุนหอย ขาไอเสียบหอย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 เสียบของเราขายดีมาซื้อมาซื้อแล้วมาซื้อหอยเสียบเอ้าเสียบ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 เอ้าเสียบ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 มันนี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วโอ้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ฮิปโปมาดิฮิปโป
เอาพร้อมฮิปโป ย่อลงไป เอ้า ฮิปโปเอ้าฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่เอ้ยโอ้โหตัวมันใหญ่อ่ะมันเดิน ยอายมันเดินอุ้ยชูมือชูมือลูก ลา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  เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเรียนเชิญท่านจับสลาก กลับเข้าที่ภายในหนึ่งผลงานเพลง เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดงานแต่น้อยละดูไอ้ทรงไฟเปียกทรงไฟเปียกทรงไฟเปียกไอ้เสื้อไฟเปียกเสื้อไฟเปียกเอาผมเทลงมาเทลงมาเทลงมาตีทหาร
ผีนาคได้มานั่งตบตูดไอ้แดง
มามากมากมากออกไปมากมากออกไปก่อนไปเกณฑ์ทหารแล้วผีมาตบถูไอ้แดงมาดิเอา action
แล้วอีนาคก็ร้องเพลงสูงยังเวทเซฟยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตบตูดแล้วอีน่าก็เลยร้องเพลง
สูงยังเวทเซฟยังบอย
และแล้ว
คนขวดผี
เออแมนอยู่แล้วภาพเมียเราไปออก
ซึ่งแดดตอนนี้กำลังร้อนมาก
ยางซ่าๆเนี่ยมันเมื่อยโอ้ยหูพอคนเมื่อย ยางเร็วหลาย
แม่นเห็นอย่างน้อแม่เอ้ยมันได้หิวของอยู่บ้าน
เอาสองขาสองขาสองขาพี่สองขาสองขาจ้า
เดินต้องมาไวไว
โปรดยืนขึ้น
อ้าวลุกขึ้นยืนครับทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยครับ ใจมาให้กับคุณครูพร้อมกันด้วยคำว่า สนุกดีครับ1 2 3สนุกดีครับสนุกดีครับสนุกดีครับอ้าวขอบคุณเชิญนั่งลง
การที่หนึ่งอ่ะ การที่หนึ่งอ่ะการที่หนึ่งอ่ะ
การที่หนึ่งนะขอบคุณครับผมเอ้าขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูอีกรอบหนึ่ง
มีเด็กชายเนโมกับเด็กชายไอ้ไข่ ก็ได้ชักดิ้นชักงอตาม
เอาสั่งน้ำสั่งน้ำเอาถือไม้นะหมอ
และเด็กชายปลากระป๋องนั้นก็ได้โทรหา หมอปลา
ใช้หมอป่า ใช้หมอป่า
ตูดตูด
ถ้าเขาหมอป่ามากพระจีหักมาเลย
แล้วจากนั้นหมอปลาก็ได้ดูอาการของทั้งสองแล้วเหมือนจะมีอะไรติดใจ ก็เลยรีบวิ่งไป
นะโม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  โอมนัตปัจจเยอปติเทเทนะอปตินาอปติเทเทอปติโหอปติ
พัดอะไรลมเอ๋ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ฉันจะบอกให้ ให้ทุกคน กลับที่เดิมภายใน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เดี๋ยวมันสิตามกัน
กล้วยกวนนะกล้วยกวนอร่อยอร่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวน เดาจังใดกับบ่รู้เดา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 จังใดกับบ่รู้เดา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  เดินทางเดิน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 
อ้าวกลับเข้าที่
เนี่ย จังหวะเนี้ย
อีก โจลงอีก เนตรนารี หลับตา เอ้าพร้อม อ๋อ มานี่มานี่มานี่
อันผมว่าจะถามอยู่ครับตั้งแต่เล่นเรื่องแล้วไปขอทุกเนี่ย ขอ หอยสอคือ โอ้แปลกกับสบู่แล้วยานมันเสียเพราะเราเลยบอกไป
ดูดีแล้ว ย่อลงอีก ย่อลงอีก
พร้อมกันช้าๆกล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวน กล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวน กล้วยกวนอร่อยอร่อยเยอะใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวนอ่ะกล้วยกวนอ่ะกล้วยกวนละอร่อยอร่อยเยอะใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยกวนกล้วยกวนเด้อดังเด้อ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 
เอางี้ เดินนั่งเดินกลับเข้าที่
หน้าท่านประธาน ขออนุญาต
เนตรนารีป.6 จะมาแสดงในท้องเรื่อง
สังทอง ตอน รจนาเลือกคู่ตะละลา
ท้าวสามนและนางมณฑา
และแล้ว
ได้เข้า
และแล้ว
ดีเพคะเสด็จพ่อ วันนี้เสด็จพ่อเรียกพวกลูกมา มีธุระอะไรหรือเจ้าคะ
ข้าคิดว่าจะให้พวกเจ้าเลือกคู่ครอง พวกเจ้ามีความเห็นอย่างไรหรือ
ข้าว่าก็ดีนะเพคะ
รจนาก็ไม่ได้คู่กับง้อป่าบอใบเพราะว่ามัน
สัญญา เดี๋ยวเราไม่ต้องทิ้งกัน อ้าวปรบมือลูกปรบมือ จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เป็นเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป อีกรอบหนึ่ง
คุณครูก็ นั่งดูพวกเรานะครับนั่งดูพวกเราแสดง ตั้งแต่ชุดที่หนึ่ง เป็น ลูกเสือป .5 นะครับได้ออกมาเป็น ทำการแสดงเป็นชุดแรก รอบปฐมทัศน์นะครับ ซึ่งก็มี การวางแผนการที่ดีนะครับ สมกับวัยพวกเรานะครับครูขอ ปิดพิธีการชุมนุมรอบกองไฟของณบัดนี้
พร้อมต้อง
มาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเลิงอยู่ทุกผู้ ทุกนาม
สื่อสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสา คี
และลำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนาปรากฏเกียรติภูมิเมืองกระเดื่องแดนดิน มี
สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ไป